สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ชมผักสวนครัวเล็กๆนะคะ มีดอกกุหลาบสวยๆด้วยค่ะ ที่เป็นฟักทองนะคะทุกคน นี่ ผักชีลาว คะน้า ใบแมงลักนะคะ อันโน้นก็เป็นมันนะคะ มันฝรั่ง นี่ค่ะ ฟักทองก็เริ่มออกดอกแล้วนะคะทุกคน นี่ดอกเยอะด้วย ตรงนี้ก็เก็บออกได้นะคะ ก็แตกดีมากเลย นี่ยอดใหญ่ๆอ้วนๆ นี่นะคะ บรรยากาศยาม2 ทุ่มกว่านะคะทุกคน ดูมันค่ะ ดูมันฝรั่ง มาขุด ดูมัน หัวใหญ่ๆค่ะทุกคน นี่ค่ะ หัวใหญ่มากเลย มีหลายหัวนะคะเนี่ย ดกด้วย ดูค่ะ มันฝรั่งนะคะ หัวใหญ่ๆ ดก มีหลายกอค่ะทุกคน เห็นไหมคะ แตกขึ้นมานี่นะคะทุกคน เยอะมาก อันนี้เขียวนี่กินไม่ได้นะคะ เราก็จะกินที่ไม่เขียว มันก็จะดก ดูค่ะ นี่หัว เยอะมาก ดกค่ะ พรุ่งนี้จะขุด รอดูคลิปต่อไปนะคะ รอชมคลิปต่อไปค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะขุด พรุ่งนี้จะขุดกลับบ้านนะคะ ชอบกุหลาบมากเลย กุหลาบสวยๆ นี่นะคะ สวยงามค่ะ ชมโรงเรือนนะคะทุกคน นี่ค่ะ โรงเรือน มะเขือเทศ ดกดก ลูกใหญ่ๆนะคะ ดกมากเลยดูค่ะ งามขนาด นี่ ลูกตุงติงหรือหมากกะลกทก เป็นลูกนะคะทุกคน นี่เห็นไหมคะ มีเยอะด้วย อันนี้กะเพราขาวนะคะทุกคน งามๆค่ะ ต้นยังเล็กอยู่ ก็เป็นโรงเรือนเล็กๆนะคะ ปลูก ผักพอได้กินค่ะ มะเขือก็ออกลูกออกดอกดกมากค่ะ ไม่รู้จะได้กินไหม อันนี้ก็เป็นกะเพราแดงนะคะ กะเพราแดงก็งามงามค่ะ นี่มะเขือ ออกดอกดกมาก นี่ก็เป็นพริกนะคะทุกคนพริกงามงามพี่น้อง พริกงาม พริกงามหลาย เห็นไม่รู้ต้นไหนเมื่อกี้นี้ เมื่อเช้านี้เห็น เขาก็ออกลูกเล็กๆละ อันนี้ก็จะเป็นมะเขือม่วงนะคะมะเขือเทศม่วง เป็นสีม่วงนะคะนี่พอเขาแก่เขาเป็นสีม่วง มะเขือมีดอกไม้ด้วย ดูค่ะ ดอกมะเขือดก สวยงามอยู่นะคะ ก็พอจะได้กินอยู่ค่ะทุกคน อ๋อ นี่ไงคะทุกคนพริก นี่ ติดเม็ดนะคะ ก็ได้กินอยู่นะ เป็นผักสวนครัวเล็กๆนะคะ นี่แตงก็มีนะคะทุกคน ก็เด็ดไปมั่งแล้ว มันก็ดกนะคะทุกคน แต่ว่าก็เด็ดกินไปมั่งแล้วนะคะ เขาก็จะขึ้นไปเรื่อยนะคะทุกคน นี่กำลังออกลูกเล็กๆเยอะเลยค่ะ กำลังออกลูกเล็กๆเยอะเลย สะออนมะเขือเทศ สะออนหลายพี่น้อง ง่ายคัก โพดโพบักโมบักแตง นะ ดกคักค่ะพี่น้อง งามบองามบอ พอได้กินอยู่เด้ เห็นแต่หน่อยๆยังสีก็ได้พอได้กินอยู่ค่ะพี่น้อง นี่นะคะ งามอีหลี งามสุดต้นค่ะพี่น้องหุ่นแตงหอยอยู่พุ่น ไปค่ะ ดูถั่ว ถั่วต้นนี้ดกมาก ต้นนิดเดียวนะคะนี่ นี่เห็นไหมคะ ออกลูกดก งามงาม เขียวปือเลย โน่นนะคะ ต้นเล็กๆ ออกลูก ห้อยมานองมาแหนงนะคะทุกคน
Skal den bilde da?
นี่นะคะทุกคนสวยไหมคะ ก็เป็นสวนเล็กๆค่ะ ที่บ้านตา นี่กุหลาบดอกเล็กนะคะ สีชมพูสวยสวย นี่กุหลาบสีแดงนี่ แก่แล้วค่ะทุกคน สีสวยมากเลย สีสวย นี่นะคะ นี่ก็เป็นดงมันฝรั่งนะคะ ทุกคนหน่อยนึง ก็หัวก็ดก หัวดกมากเลยค่ะทุกคนดูค่ะ หัวออกมานะคะ นี่ นี่ นี่นะคะ หัวสวย นี่ค่ะ หัวสวยมาก มันใหม่นี่ต้มกินฟูนะคะ อร่อย มันใหม่นี่ต้มกินฟูอร่อยมาก จิ้มกับน้ำตาลโรย อร่อยค่ะ อร่อย ก็เป็นผักสวนครัวเล็กๆนะคะนี่โรงเรือนค่ะ ก็พอได้กินนะคะทุกคน โอเคค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ Thank you to everyone for watching. Thank you so much. ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ